จดจำตำบลของหนู
บ้านของหนูอยู่ที่ตำบลยกกระบัตร จังหวัดตากค่ะลุงแอด ที่ชุมชนของเราก็มีแหล่งน้ำที่สำคัญมากนั่นก็คือ อ่างเก็บน้ำห้วยสองแควเหนือค่ะ ที่เปรียบเสมือนหัวใจในการทำเกษตรของชุมชน และเราก็ยังมีศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านบ้านแม่ระวาน ที่คอยสอนและให้ความรู้ในการทำอาชีพเกษตรกรรม ชุมชนของเราพยายามช่วยให้โลกดีขึ้นค่ะลุงแอด
เห็นน้องๆเยาวชนมีจิตใจรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในตำบลของน้องๆเช่นนี้ ลุงแอ๊ดก็ดีใจนะครับ และก็อยากจะเชิญชวนน้องๆให้ช่วยกันเขียนเรียงความดีๆ เกี่ยวกับธรรมชาติในตำบลของหนูส่งมาประกวดกันครับ
จดจำตำบลของหนู